สวัสดีค่ะ อะไรลูก หึ สาวสวยของแม่ มานี่เลย <laughs> อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ มาเป็นฝูงแล้ว <laughs> อะไรจะเข้ากล้องหมดเลยเหรอ คุณแม่กับคุณลูกนะนั่น คุณแม่กับคุณลูกนั่นน่ะนะ ทำอะไรกัน เด็กๆ เด็กๆ ของแม่ อือหือ เสียงใครอะ เสียงใครทำอะไรกัน เสียงใครอยู่ข้างล่างอะ มาแล้ว มาแล้ว แม่ มาอีกแล้ว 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 นั่นคนผู้ฮ้าย <laughs> มาอีกแล้วนี่ ลูกๆ ของฉันมารวมตัวกัน <laughs> อาเปา <laughs> อาเปาพ่อตัดผม โกนซะเกลี้ยง อายุ อายุ ดูสิลูกๆ ไอ้ดำ หายไปเป็นเดือน 2 เดือนค่อยเข้าบ้านนี่ นี่ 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 เฮ้ย ลูกคุณศรีนวลหมดนะนี่ ลูกคุณศรีนวลหมดนะ สาวสวย สวัสดีค่ะ บอกเลยสวัสดีค่ะ ลูกๆ ของฉันนะคะ